คุณพระพิมูลเนี่ยเป็น
พระพิมูลเป็นปู่
แปดสิบแปดปี
สี่เดือนเต็ม
ครับ
ครับ
แปดสิบเก้า
อ๋อแปดสิบเก้า
อ๋อตอนนี้แปดสิบแปด
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลยครับ ดูหน้าตายังสดใสอยู่เลยครับ คุณยายชื่ออะไรครับ ขออนุญาต
สรรเสริญ
คุณยายสรรเสริญ
ค่ะ
นามสกุล
พรหมสน
พรหมสนนะครับ พอดีผมอะอยู่ที่พิชัย และทีเนี้ยก็คุยกันว่าเมืองพิชัยเนี่ยมันมันจะมีเมืองในปกครองอยู่สิบสามหัวเมือง หนึ่งในเมืองนั้นน่ะก็คือเมืองพิมูล ซึ่งในแผนที่อ่ะเหมือนกับจะว่าอยู่ที่บ้านดง ก็เลยอยากถามคุณยายครับว่าพอทราบเกี่ยวกับเรื่องเมืองพิมูลจากทางรูปของพระยาวิเศษชัยชาญนะครับ ซึ่งเป็นศักดิ์เป็นอะไรครับ
มี
พิมูลนี่พ่อเคยบอกว่าคุณพระพิมูลเนี่ยเป็น ก็ไม่ไม่รู้เป็นพ่อหรือเป็นลุงอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
ครับ
แต่ก็คือเป็นสาย
ค่ะก็
ญาติทวดขึ้นไป
ค่ะว่ารู้สึกว่าเคยเป็นเจ้าเมืองอยู่พิชัยว่าอย่างนี้นะตอน
อื
ครับ
แรก
ม
เป็นปู่แต่ว่าไม่รู้จะเป็นปู่น้องพระน้องพระพิมูลหรือจะเป็นปู่พ่ออะไรจะเป็นลูกเป็นพ่อของพ่อ
ครับ
นี่ก็ไม่รู้นะ
ครับ ครับ แต่ก็คือเรื่องราวของในบ้านดงนั้นน่ะ ก็คือคุณยายก็ได้ยินเรื่องของเมืองพิมูลจากแล้วก็พระพิมูลสืบทอดเล่ากันมาว่าอยู่แถวนั้น
ค่ะก็ว่าอยู่พิชัยเมืองพิชัยว่าอย่างนี้นะ
นะ และเห็นหลวงพ่อบอกว่าคุณยายเคยเห็นแนวกำแพงเมืองอะไรด้วย
มันจะมีมีแนวเขตอะไรไม่รู้นะเขาจะล้อมเขาจะมีอิฐแดงๆเก่าๆอยู่
เคยเห็นอยู่แถวแถวตรงไหนอะครับ
แถวแถวตรงมันเป็นบ้านหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
แต่อยู่ในเขตบ้านดง
ค่ะตรงตรงเหนือบ้านยายขึ้นไป
บ้านยายเมื่อก่อนคือก็อยู่ข้างบ้านของคุณยายบุญสมใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
เหนือก็แถวศาลแขวนนะ
นั่นแหละมันจะเป็นที่ของตะลวมพ่อยายสมนี่แหละ
อ๋
ตรงนั้นนะ
อ๋อ
อ
ยายจะไปเก็บผักแต่มันก็จะมีอิฐเก่าๆก็
ตอน
อ๋อ
ย้ายมาอยู่นี่เลย
ตอนเกิดนี่เกิดที่ไหนอะครับ
เกิดบ้านดง
ตอนเกิดก็เป็นคนบ้านดงเลย
อ๋อ เกิดบ้านดงเลยแล้วก็ย้ายมาอยู่นี่ อยู่แค่สิบปี
ค่ะ
อายุสิบกว่าขวบก็ย้ายมาอยู่นี่
ค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเรื่องราวในวัยเด็กก็คือจะรู้จากจากพ่อเอ่อพูดถึงพระยาวิเศษชัยชาญแล้วก็รู้จากว่ามีพระพิมูลอยู่ว่ามีเมืองอยู่ตรงนั้นถูกต้องไหมครับ
เมืองนี้ไม่ได้ไม่ได้เล่าอ่ะก็มารู้ทีหลัง
ครับ อ๋อเมืองรู้ทีหลัง
คุณพระพิมูลเนี่ยเป็นพ่อของพ่อยาย
อ๋อ
อย่างนี้ก็ ก็ไม่ได้ถามใคร
ครับ
ก็คือบ้านติดกับบ้านคุณยายบุญสมเลยใช่ไหมครับอื
อ่า
มบ้านติดกัน
ติดกันลงกอกน้ำเดียวกัน
ครับ
ลงน้ำ
อ๋อแล้วคุณยายนี่ไปแต่งงานอยู่กับสามีนี่เป็นคนบ้านไหนอะครับ
คน ปักแรด
ปากแรด
ค่ะปักแรดบางละกำเขาย้ายเขามาทำงานอยู่โรงน้ำตาลอุตรดิตถ์
ปาก ปาก ลงน้ำตาลวังกะพี
อืม
อ่าแล้วก็ย้ายไปอยู่สุพรรณ
แล้วคุณคุณยายก็ไปอยู่สามชุกด้วย
อ๋อ
ตาก็เกิดที่บ้านดงใช่ไหมครับ
ใช่
เมื่อก่อนทำบุญกันที่วัดบ้านดงกันใช่ไหมครับ
ใช่
คุณตาเคยได้ยินเรื่องของพระพิมูลยังไงบ้างครับ
พระพิมูลเป็นปู่
เป็นปู่ใช่ไหมครับอ๋อ
ตรงนี้เขา
ครับ
พระพิมูลภักดี
ครับ
เป็นปู่
เป็นเป็นเป็นพ่อของพ่อเราใช่ไหม
เป็นพ่อของพ่อเรา
อ๋อนึกว่าพญาวิเศษ
พญา
พญา
อืม
วิเศษเป็น
วิเศษก็ เป็นปู่เล็ก
พญาวิเศษชัยชาญเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นลุงเราเรียกลุง
เรียกลุง
ลุงพระศรีอะ พระวิเศษชัยชาญโอ้มันงงไปหมดแล้วเนี่ย
พระ พระวิเศษอ่าในที่รูปพระวิเศษเนี่ยครับปกติอ่าที่บ้านเรียกว่าอะไรครับ
เรียก
พญาวิเศษนี่มัน
ก็ก็เรียกปู่อะเนาะ
เรียกปู่ พญาวิเศษชัยชาญ
เรียก เรียกตามรูปอะครับว่าเป็นปู่หรือว่าเป็นทวดเป็นเรียกตามศักดิ์ว่าเป็นอะไรครับ
ปู่ แหมมันชักลืมลืมหมดแล้วเนี่ยพญาวิเศษชัยชาญแล้วก็มีลุงพระศรี ลุงพระศรีเนี่ยเป็นรุ่นรุ่นเดียวกับพ่อเรา พญาวิเศษนี่น่ากลัวจะเป็นเป็นรุ่นปู่นะ
สีไม่ใช่บริบูรณ์
ครับ
รุ่นรุ่นพระพิมูลน่ะ
หรือเปล่า
น่าจะเป็นรุ่นรุ่นปู่
ครับ
มันต้นตระกูลมันมายังไงเดี๋ยวคุณดูไอ้นั่นหน่อย
ครับ
เปิด Google ดู
ครับผมก็ดูมาบ้างครับก็เลยอยาก
ครับ
สอบถามว่าเอ่อ ในตระกูลเนี่ยเรียกกันยังไงมีเรื่องเล่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีก็เรียกกันว่า
ก็เรียกปู่อะเนาะปู่พญาวิเศษอย่างเงี้ย
อ่าที่เรียกเป็นคุณย่านี่มีไหมครับเรียกมีชื่อไหมครับ
ไม่ไม่เคยรู้รู้เลย
ไม่ ไม่เคยรู้เลยใช่ไหมครับแปลว่าท่านอาจจะเสียก่อนเนาะ
อ่า
อืม
อ่า
แล้วย่าย่าย่าตองเนี่ยเป็นใครอ่ะ
ย่าตองย่าตาดก็เป็นเป็น
อ่า ไปไอ้โก้
เป็นย่าเราอะสิ ก็ไป ไป ไปเลย
มาทักทายมาทักทาย
อืม
ไปเลย
ก็ก็โตมารู้เรื่องก็พ่อก็บอก เคยไปเป็นเป็นกุ๊กอยู่กับพญาวิเศษ ชัยชาญที่อ่างทอง
มีคุณพระพระพระศรี ลุงพระศรี พ่อพี่ศรีนิดอ่ะ นั่นจะเป็นน่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพ่อเรา แล้วก็พญาวิเศษกับพญาพระพิมูลภักดีนี่ก็น่าจะเป็น พี่น้องกับพี่กับน้อง เรามันรุ่นรุ่น รุ่นหลาน
แล้วภาษีนี่เขาเป็นเป็นใครอะครับ
พระศรีวรโวหารก็เอาอมติรัตน์เหมือนกัน
ชื่อเล่นเขาชื่ออะไรครับ มีชื่อเล่นไหมครับ
ไม่รู้ ก็เรียกกันลุงพระศรีลุงพระศรีมาตลอด
อ๋อ เรียกลุงพระศรี
ต้องถามพวกพี่ออพี่เล็กนู่นนะพี่ พี่เถียนนั่นนะ
โอ้ยตายหมดแล้ว
ไปกัน
และ และคุณลุงพอพอทราบ
อมตรัตน์
เรื่องของเมืองพิมูลไหมครับเคยเมื่อก่อนอยู่บ้านดงหรือเปล่าครับ
ต้นตระกูลของ ของเราเนี่ยรู้สึกมันจะอยู่ท่ามะเฟือง
ท่ามะเฟือง
อ่าอ่า
ท่ามะเฟือง
เหรอครับ อยู่ท่ามะเฟืองเหรอครับ
อยู่ท่ามะเฟือง
อยู่อยู่แถวไหนของท่ามะเฟืองครับใกล้ใกล้วัดไหมครับ
ท่ามะเฟือง
แถวบ้าน
ใกล้วัดดอกไม้
บ้านอาฟุ้งอ่ะเสือฟุ้งอ่ะ นะเป็นญาติกัน
สมัยตอนเด็กๆนี่ใครเป็นกำนันนะครับจำได้ไหมครับรุ่นวัยรุ่นของ ของ
วัยรุ่นของผมก็มันมีกำนันอะไรก่อนมีกำกำนันชุบกำนันชุบก็เป็นอาเรา
อืม
พวกตระกูลนี่ก็มี ก็อาฟุ้ง อาฟุ้งก็เป็นเป็นเสือเป็นเป็นคนร้าย
ครับ
อืม
อาฟุ้งแล้วก็อาชุบ
ก็อาเอื้อนอาเอื้อนอาลังไม่ใช่ป่ะ
แล้วก็อาลัง พวกอาเอื้อนนี่อีกตระกูลอีกก๊อกหนึ่งโอ้ยมันยังมันสับสนหมดอ่ะ
ครับ อ๋อ
ก็แสดงว่าอยู่ที่นั่นมาแบบจนแบบตระกูลหลากหลายเยอะแยะมากมาย
อ่าก็มีมีอาเอื้อนนะ
ก็คืออยู่ในบ้านดงอยู่ในท่ามะเฟืองบ้านดงนั่นแหละ
ธรรมเฟือง
อืม
บ้านธรรมเฟือง
เดี๋ยวนี้ก็ ตายกันหมดแล้วนะ
ตาย
ตายกันหมดมันผมก็ลืมไม่ค่อยได้จำไม่ได้จำไม่ได้แล้ว
ครับ
อืมอ๋อ
ประบัติมี
นี่ยกกระบัตรของเทศเนี่ยครับ
เนี่ยเป็นตาเป็นตาเป็นพ่อของเป็นพ่อของคนนี้
อ่า
อ๋อ
เนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยตาหลวงเขาคือเป็นหลวงยกบัตร สมัยโบราณอ่ะ
เป็นเป็นหมอโบราณ
เขาชื่อมี
อืม
ชื่อ
มีอะครับ
ชื่อชื่อตามี
นายมี
อ๋อ
ชื่อมีนามสกุลคงเทพ
มีคงเทศอืม
อืมแต่ว่าเมื่อก่อนเขามียศเนี่ยยศว่าเป็นเป็นหลวงยกบัตรอะ
ครับ
จะเป็นระดับกำนันหรือ
อืม ครับ
อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อ๋อภาพต้นฉบับจริงๆด้วย
เนี่ยย่าย่าตองเนี่ยคนเนี้ย
นี่เนี่ยตาหลวงยกบัตรอะ
ครับ อันนี้เป็นภาพใครครับ
ย่าเราใช่ไหม
ใช่
เนี่ยย่าย่า
อ่าก็ชื่อย่าตอง
อืมย่าตอง
แล้วก็มีย่าขอดอีกคนนึง
นี่ครับ
ย่าตองย่าตาดย่าขอด
นี่คือย่าตอง
อ่า
อื
ย่า
ม
ย่าขอดก็แม่อาเจือแม่ปะปุยไง
นี่ครับอามาต
อ่า
ย่าขอด
ย์เอก พระยาวิเศษชัยชาญ นี่รูปจริงนะครับ
ค่ะ
เนี่ยพญาวิเศษอะ
ครับ
เล็กๆก็พ่อก็เล่าให้ฟังอะไรก็มันไม่ค่อยจำ
ฉายาลักษณ์อุตรดิตถ์ แม่คืนนี้เอ่อมีพี่น้องกี่คนครับ
สาม
อืม
มีเดี๋ยวมีมีแม่มีน้าทวนนะ
แม่นาโทนาทวน
น้าทวนน้าโท
อันนี้เป็นคนโตเหรอครับเป็นลูกสาวคนโต
อันนี้เป็นแม่
แม่เป็น แม่เป็นคนโต
แม่คืนนี่เป็นลูกสาวคนโต
อ่า
แล้วก็นาโท นาทวนเป็นคนเล็ก
อืม
ลูกคนโตคนที่สองนะครับ
โท
ชื่ออะไร
นายโท
นายโท
นายโทคงเทศ
นายโท
ไม่ใช่ตะโทเหรอ
นะ
โทนายโท
โทเหรอครับสะกดว่าโทนะ
โท
โท โททหาร
คง คงเทศ
ก็เรียกกันนะโทนะโท
คนที่สามแล้วครับ
คนที่สามนาย
ทวน
นาทวนเป็นเป็นทหาร
นะทวน
จ่าสิบเอก
จ่าสิบเอกชื่อ
ทวน
ทวน
คงเทศ
คุณคุณแม่สรรเสริญในขณะนี้นะครับก็อายุ แปดสิบแปด ปีแล้วแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เราสัมภาษณ์ก็คุณพิชัยอมติรัตน์นะครับอายุเก้าสิบสาม
อืม อืม
ปีนะครับก็เป็นคุณลุงของหลวงพ่อนะครับพระยาวิเศษชัยชาญมีศักดิ์เป็นปู่คุณลุงพิชัยนะครับกับคุณแม่สรรเสริญเนี่ยนะครับได้ให้ข้อมูลชัดเลยว่าเกิดที่บ้านดงนะครับ
อ๋อ คนนี้เสียงดังกังวานมาก ใช่ อือฮึ อืม
แล้วก็โตที่บ้านดง
อืม
ไม่เคยเกี่ยวข้องไม่เคยมีญาติอยู่ที่ป่าฝางเลย
อืม
มีบุคคลในตระกูลชื่อว่าพระศรีวรโวหารนะครับ
อืม
ท่านชื่อสมบุญ
อืมสมบูรณ์
นามสกุลอมติรัตน์นะครับพระศรีวรโวหารเนี่ยท่านเป็นลูกของ
อือฮึ
พระยาวิเศษชัยชาญ
อืม
กับคุณหญิงแวว
อือฮึ
แล้วในหนังสือพระราชทานเพลิงศพของพระศรีวรโวหารนะครับ
อือฮึ
บอกว่าเป็นบุตรของพระยาวิเศษชัยชาญกับคุณหญิงแววเกิดที่ตำบลวังพเนียดเมืองพิชัย
อืม
พระศรีวรโวหารเนี่ยก็ถือเป็นทายาทสายตรง
อืม
นะครับแล้วพอมาอ่านในคำนำของหนังสือพระราชทานเพลิงศพ
อือฮึ
พระยาวิเศษชัยชาญนะครับก็เลยได้รู้ในคำนำว่าพระศรีวรโวหารตอนที่ยังมีมียศเป็นคุณหลวงเนี่ยนะครับได้เป็นคนขอพระราชทานเพลิงศพให้
อืม อือฮึ
เจ้าคุณบิดานะครับ
อืม
อ่า ก็เลยอ๋อ
อื ม
ลูกชายจากคุณหญิงแวว
แล้วคลิปหน้าเรามาติดตามชมเรื่องราวของเมืองพิมูลซึ่งอยู่ในซีรีส์พิชัยเมืองชั้นโทอย่าพลาดนะครับ
นั่นเอง นะมา ทำเรื่องแล้วก็ แค่ว่า เกิด ตำบลบ้านวังพะเนียดตรงนี้เอง
อืม